เลือกตั้งพรุ่งนี้
ไม่ใช่ วันอังคารไปเช้าไปจังหันใช่
เลือกตั้งพรุ่งนี้
แต่วันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปขึ้นไปน้ำหนาวจะไปถวายผ้าอันซัก
ค่ะ
เลือกตั้งเสร็จก็ขึ้นน้ำหนาวเลยแล้วก็กลับเลย
โอ้ เออ
ไม่อยู่
หลับเพิ่นว่างั้นเลยไปแต่เช้า
ถ้ำผาแดงผานิมิต
ผานิมิต
จังหวัดใดครับ
นี่แหละครับน้ำพอง
โอน้ำพอง
จังหวัดขอนแก่น มันต่อเขตกับเขาสวนกวาง
มีเข้าไปดูฟังเปิดไปหาก็ได้หลวงตาสิริ
หลวงตาสิริถ้ำผาแดง
ครับหลวงตาสิริอินทสิริ
เอ๊ะคุ้นๆอยู่นะทางออกไปทางอัน
ไปทางพอเข้าไปทางเขาสวนกวางพอไปถึงสถานีรถไฟถ้าแยกซ้ายไปสวนสัตว์อันนี้เลี้ยวขวา
โอ
16 โลถึงวัด
้
อยู่บนเขาครับ กำลังสร้างสังเวชนียสี่สถานใหญ่เลย
ครับ
เดือนหน้านี้จะเปิดที่ประสูติแล้ว
เอ้า
อ้าว <laughs> เหนียวแล้ว เหนียวแล้วน้อยๆ
ไม่มีอะไรหรอกมันฉี่จนหมดแล้วเนี่ยทำท่าเป็นงั้นแหละไปไปกินข้าวตาจะไปวัดไอ้ตา
เจ้าตรัสรู้ ประสูติปรินิพพาน โอ้เป็นเฮ็ดหลายจ้ะ ที่เพิ่นเป็น หลายไร ที่ก็ขอซื้อเขาเขาบ่ขายเขาถวายซื่อๆ สร้าง เอิ้นหออิหยัง มันตั้ง115 ล้าน
ให้เตมินมา <laughs> เคยบาดกับทวด <laughs> เตมินไม่ได้มา
ขนมฮะ สิเลย ไม่สิร้อย
อันนี้เดินเร็วอยู่นะ
หักมองกินไว้เด้อ
ดูความกันสั่นของ iPhone ดูสิว่ามันจะ บอกว่ามันเจ๋งมาก มันใช้ได้กันสั่นเลยนี่ ดูว่ามัน กันสั่นได้มากน้อยแค่ไหน แต่การเดินถ่าย
แค่
<laughs> ฮะ ดู กันสั่น อันนี้เป็นการทดสอบการสั่นครั้งแรก ของผมจริงๆที่ ได้ใช้การสั่นของ iPhone อันนี้ iPhone เท่าไหร่ไม่รู้13หรือ14นี่
อยากเห็น
แม่ก็ไม่รู้อันนี้เป็นเครื่องแม่นะเนี่ย
เป็นที่ข้างหลังมัน
ปกติจะใช้ถ่าย แบบเดินค่อยๆเดินช้าๆแต่นี่เดินเร็ว นี่วิ่งเลยไป สังเกตดูเห็นไหมวิ่ง โอ้โห ดูกันสั่นเลย ผมจะดูกันสั่น เขาบอกว่ามันเจ๋ง ต้องลองดู ลองดูด้วยตัวเอง บักเอ็ดเวิร์ด ฮะ เอาไว้หันละเดี๋ยวจะเอาเข้ามาเองหรอก
ฮะ
เอาไว้หันละเดี๋ยวจะเอาเข้ามาเอง จอดมาหันละ โอเคจอดหันละ
อืมทำไม โทรศัพท์
โอเค รถเข้าไปจอด ร้อน โอเคถึงแล้ว นี่สถานที่ถ่ายทำหลักของผม โอเค บ้าน เช้าวันเสาร์ที่ 19 เมษายน 2568 นะฮะ ก็ ตอนนี้ 7 โมง ครึ่ง 7:27 นาที โอเค